สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าววันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับเราก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนั่นเองครับว่าจะเปิดมาดูกันว่าเงื่อนไขที่จะได้รับเงินช่วยเหลือนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับและก็ประกันรายได้ข้าวก็จะได้สูงสุดถึง 15,000 บาทต่อตันเปิดมาดูกันเลยนะครับว่าเงื่อนไขจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราก็มาเช็คพร้อมๆกันเลยนะครับที่นี่นะครับก่อนอื่นจะไปเช็คแล้วก็ไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจทางช่องด้วยนะครับจากกรณีที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบหลักการโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและก็พัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2564/65 ตามมติของนบข.นั่นเองทั้งนี้มีเงื่อนไขจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาโครงการดังกล่าวรวมวงเงินทั้งสิ้นก็คือ 54,972.72 ล้านบาทนั่นเองโดยมีรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆก็มีดังนี้นะครับสำหรับเงื่อนไขจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาโดยจะจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตามรายละเอียดดังนี้เลยนะครับก็คือจ่ายเงินเยียวยาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาทก็คือจะจำกัดไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนนะครับหรือไม่เกิน 20,000 บาทต่อคนต่อครัวเรือนนั่นเองครับแล้วก็มาดูที่โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564/65 รอบที่ 1 กันนะครับก็คือวงเงินทั้งสิ้นก็คือ 13,604 ล้านบาทดูแลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวครอบคลุมมากกว่า 4.68 ล้านคนโดยประกันรายได้ให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2564/65 รอบที่ 1 กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ปลูกข้าวระหว่างวันที่ 1 เมษายนถึง 31 ตุลาคม 2564 แต่จะยกเว้นภาคใต้ระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 เงื่อนไขการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวก็คือโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564/65 นั้นรอบที่ 1 โดยกำหนดราคาและก็ปริมาณประกันรายได้ก็คือราคาความชื้นไม่เกิน 15% ไม่เกินครัวเรือนละ 40 ไร่ยกเว้นข้าวเจ้าไม่เกิน 50 ไร่โดยจะชดเชยเป็นจำนวนตันในแต่ละชนิดข้าวดังนี้ก็คือ ข้าวเปลือกหอมมะลิก็ราคาก็จะอยู่ที่ 15,000 บาทต่อตันต่อครัวเรือนและก็ไม่เกิน 14 ตันนะครับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคา 14,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตันข้าวเปลือกเจ้าราคา 10,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตันข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคาที่ 11,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตันข้าวเปลือกเหนียวราคาอยู่ที่ 12,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตันขั้นตอนช่องทางเช็คเงินก็คือตามเว็บไซต์นี้เลยนะครับแล้วก็ให้กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมก็กดค้นหาเลยสำหรับผู้ที่ได้รับเงินระบบจะขึ้นข้อมูลว่าโอนเงินเรียบร้อยแล้วโดยจะแสดงชื่อโครงการเลขที่บัญชีวันที่โอนสาขาธกส.และสถานะอะไรต่างๆก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือทั้งหมดเงื่อนไขทั้งหมดที่จะได้รับเงินในครั้งนี้นี่เองครับผมก็ยังไงไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปเลยนะครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเช่นเคยทุกครั้งที่ผ่านมานะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและรับฟังสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ